สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องการลดความอ้วน ว่าทำไม บางทีลดความอ้วนอ่ะมันมันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องวินัยอย่างเดียว นะคะ แต่ก่อนอื่นขอแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อนนะคะแล้วก็พวกคลิปเหล่านี้สามสิบวันแล้ว Facebook เขาก็จะ เอ่อลบนะเพราะฉะนั้นก็ไปฟังกันได้ใน YouTube นะคะหรือ Spotify นะคะชื่อเดียวกันนี้เลยหาดูนะคะ Be Fit and Eat Well นะคะเดี๋ยวขอแชร์ไปนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันวันนี้ไม่เยอะไม่ยากไม่ยาว นะคะ ทำไม ถึง ลดน้ำหนักไม่ได้สักทีถึงหรือน้ำหนักไม่ลดสักทีคำตอบเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่อาหารนะ นะคะแต่มันอยู่ที่ระบบประสาทของเราอันนี้สำคัญสำคัญ นะคะบางคนบางคนนะใช้วิธีแบบ กินคลีนก็แล้วอะไรก็แล้ว มันเดินขยับเยอะก็แล้วอะไรเงี้ยเริ่มต้นใหม่ไม่รู้กี่ครั้งอะไรเงี้ยแต่ผลลัพธ์คือเหมือนเดิมคือลดได้ช่วงหนึ่งอะนะคะแล้วก็เด้งกลับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรามักจะโทษนะคือทุกทุกคนรู้แหละว่าคือ cal in cal out อะไรต่างๆนานาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ บางทีอ่ะเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันทำให้เราไม่สามารถที่จะ มีวินัยได้คือ เรามักจะโทษอะว่าเราไม่มีวินัยบ้างล่ะการควบคุมตัวเองของเราไม่ดีเรากินตามอารมณ์อะไรเงี้ย ปัญหามันไม่ได้มาจากอาหาร นะคะต้นตอสำคัญเลยอะนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือจะเห็นว่าปีนี้โค้ชจะพูดถึงเรื่องของระบบประสาทค่อนข้างเยอะ นะคะเพราะว่า รู้สึกว่าแหละแต่ละคนน่ะมี แล้วก็คิดว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะคือการ ความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวนะเพราะฉะนั้นระบบประสาทของเราเนี่ยมันก็จะติดอยู่ในโหมดที่เรียกว่า survival mode อะคือโหมดเอาชีวิตรอด อืมเวลาที่โหมดเอาชีวิตรอดเนี่ยมัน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 ถ้าเราไปอยู่ในโหมดนั้นเนี่ยนะคะมันทำให้เราคิดแบบ react อะเราก็คือ ใครพูดอะไรมาเรามีปฏิกิริยาพูดสวนไปเลยมีปฏิกิริยา ตอบโต้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะความ มี empathy การเห็นอกเห็นใจความคิดที่ creative อะไรพวกนี้จะไม่เกิดเวลาที่เราอยู่ในโหมดเนี้ย นะคะแล้วไอ้รีโมทไอ้โหมดของ survival mode อะโหมดของความเครียดลึกๆที่บางทีมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราเครียดเนี่ย นะคะมันส่งผลต่อฮอร์โมนต่อความอยากอาหารต่อการนอนพลังงานแล้วก็การเผาผลาญไปพร้อมๆกัน นะคะ นี่เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่วันนี้นะว่าระบบประสาทเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับน้ำหนักนะคะ แล้วก็ survival mode เนี่ยทำงานยังไงนะคะ สัญญาณที่บอกว่าร่างกายของเรากำลังติดอยู่ในภาวะเนี้ยนะคะ แล้วทำไมหลายคนถึงลดได้แต่ว่าไม่ยั่งยืนนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบประสาทใช่ไหมคะ ที่มันเป็นศูนย์ควบคุมโหมดชีวิตของร่างกายเลยอะนะคะ มันจะสลับกันอยู่สองโหมดหลักนะคะ คือหนึ่งเลยคือ rest and recover คือโหมดที่เรียกว่าเราปลอดภัยอะนะคะ คือระบบ parasympathetic เนี่ยทำงานนะ พอมันทำงานได้ดีเนี่ยนะ มันก็เราก็ย่อยอาหารได้ดีนะคะ การนอนหลับของเรามันก็ลึกขึ้นนะ นอนได้ตลอดทั้งคืนมากขึ้น ฮอร์โมนของเราสมดุลอารมณ์เราไม่เหวี่ยงกับระบบเผาผลาญของเราปกติ แล้วก็มีพลังงานที่คงที่ <coughs> นะคะ นี่คือภาวะที่การลดน้ำหนักเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสสำเร็จเป็นระยะยาวนะเขาถึงได้บอกว่าอย่าอย่าทำอะไรสุดขั้วนะพอเวลาที่เราสุดขั้วเนี่ยเราดึงตัวเองไปอยู่ในภาวะที่เรียกว่าขาดสารอาหาร เคยเคยเห็นไหมเด็กทารกถ้าใครมีลูกแล้วแบบร้องไห้แล้วแบบเออเขาเรียกว่าอะไรสมมติว่าเขาคือเด็กทารกจะพูดไม่ได้ถูกไหมคะเคยเจอนะเด็กทารกเนี่ยไปหาคุณหมอเนี่ยนะคะคือเอ่อเป็นเด็กที่มี reflux อ่ะคือกินแล้วก็หูรูดมัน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 ทำให้อาเจียนออกมาหลังจากที่ดื่มนมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะหิวใช่ไหมเออแล้วตัวแม่เนี่ยพอเห็นลูกเอ่อออกออกมาเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะให้นมใช่ไหมไม่กล้าที่จะดื่มนมไม่ให้ไม่กล้าที่จะให้นมลูกเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวก็จะนั่นออกมาอีกอะไรเงี้ยผลที่สุดแล้วเนี่ยกลายเป็นเด็กอ่อนเนี่ยก็คืออืมน้ำหนักไม่ขึ้นน่ะตามที่มันที่ควรจะขึ้นน่ะในทุกๆอาทิตย์นะเด็กอ่อนเขาจะขึ้นทุกอาทิตย์ถูกไหมเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักใช่ไหมสิ่งที่แบบหมอเห็นน่ะคืออะไรรู้ไหมคือตาเด็กเลิ่กลั่กอ่ะเวลาที่เราเลิ่กลั่กเนี่ยเด็กคือผู้ใหญ่อะมันจะมีอะไรอาการแต่เด็กทารกเนี่ยมีอาการน้อยมากนะพวกตาเลิ่กลั่กอะไรพวกเนี้ยมันแปลว่าเขาขาดสารอาหารอยู่เขาหิวอยู่ร่างกายเขากำลังต้องการสารอาหารอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอดอาหารนะประเภทแบบอยู่ในโหมดเอ่อแบบสุดขั้วแบบตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ยแล้วสงสัยว่าทำไมระยะยาวมันไม่ลดน่ะนะหรือทำไมการนอนเราไม่ดีอ่ะเออมันก็เพราะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปเอาร่างกายของเราอะไปอยู่ในโหมดในโหมดเออเขาเรียกว่าอะไรโหมดตกใจอะโหมดเลิ่กลั่กนึกออกปะเออโหมดเอาชีวิตรอดแบบ survival mode นั่นแหละสวัสดีนะคะเห็นแล้วขอบคุณที่ทักกันนะคะ survival mode ในคือโหมดเอ่อ เรารู้จักโหมดที่ parasympathetic เนี่ยทำงานดีใช่ไหมนอนดีย่อยดีไม่ตื่นตอนกลางคืน นอนดีที่มันดีจะตายมันตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ยสดชื่นเนี่ยว่ามีพลังไปทั้งวัน การกินเราก็มีสติถูกไหมนอนไม่ดีปุ๊บเนี่ยนะวันรุ่งขึ้นนี่อู้อยากกินหมดของวงของหวานทุกสิ่งอันนะเพราะว่ามันนึกออกป่ะเราไม่ได้ rest เราไม่ได้ relax เราไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยนะเราก็อยู่ใน survival mode นะคือโหมดเอาชีวิตรอดนะคะเวลาที่เราเกิดความเครียดเนี่ย วันสองวันน่ะมันไม่เป็นไรหรอกบางทีเราก็เออเนอะออกไปไปเที่ยวมีต้องทำงานดึกอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะพักวันแต่ถ้าทำเป็นบ่อยๆเราสามารถที่จะเกิดความเครียดสะสม ยาวนานได้อะจน จนร่างกายของเราอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะติดอยู่ในลูปของการตื่นตัวตลอดเวลาเกิดความเครียดลึกๆตลอดเวลา เกิดอะไรขึ้นคอร์ติซอลสูง คอร์ติซอลเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะคะมันเป็นสิ่งที่ เอ่อมันเป็นสิ่งที่มันสูงขึ้นในตอนเช้านะแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงตามธรรมชาติมันสูงขึ้นเพื่ออะไรมันสูงขึ้นเพื่อให้เราขยับ นะมันสูงขึ้นเพื่อที่จะบอกว่าเรานี่คือเวลาที่เราตื่นเวลาที่เราจะออกมาเดินออกมาออกกำลังกายออกมาใช้ชีวิตนะมันถึงได้สูงธรรมชาติเขามีความ เขามีเขามีเหตุมีผลน่ะนะเขาไม่ได้ให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลมาทำลายล้างเราแน่นอนทีนี้เนี่ยมันสูงขึ้นตอนเช้าเราออกไปขยับไปนู่นไปนี่ทำนั่นทั้งวันมันก็ค่อยๆลดลงมาตามสภาพของเราไปถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ย คนที่อยู่ในติดอยู่ในลูปตื่นตื่นตัวตลอดเวลาอยู่ใน survival mode อ่ะคนพวกนี้อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งหรอกเพราะฉะนั้นอ่ะก็จะมีความเครียดเนี่ยสูงแล้วขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลง เวลาที่มีความเครียดสูงร่างกายมันก็ต้องเก็บพลังงานสิคิดถึงภาพว่าเราไปเจอเสืออย่างเงี้ยนะในป่าอย่างเงี้ยนะเราอยู่ใน survival mode แต่ร่างกายเราต้องแน่นอน การเผาผลาญช้าลงแน่นอนนึกออกปะน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นแน่นอนเพราะมันเตรียมให้เราจะสู้หรือจะหนีหรือจะถอยหรือจะอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทำให้เรา survive คือเอาตัวรอดนะคะ ร่างกายมันไม่เผาผลาญไขมันหรอกในโหมดนั้นนะ นะเพราะฉะนั้นการเผาผลาญมันก็จะช้าลงนะสมองเราก็จะ โหยอาหารที่มันให้พลังงานเร็วๆอ่ะ นะคะพวกอาหารหวานอาหารมันอาหารดีฟรายอะไรพวกนี้พลังงาน กินเข้าไปนะมันก็พลังงานมันก็ไม่ได้อยู่ตัวหรอกมันก็เดี๋ยวมันก็สวิงอ่ะนะคะพลังงานมันก็ตกแล้วมันก็อ่อนล้าอะไรเงี้ยพักแล้วก็ไม่ค่อยฟื้นคนที่เครียดถาวรเนี่ยพักแล้วก็ไม่ค่อยฟื้นวันวันวันก่อนเนี่ยไปนั่งไปอ่านเจอ article หนึ่งของฝรั่งนะคะเขาบอกว่าการที่เรา overtrain เนี่ยนะมันคือร่างกายเราเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกนะมันคือร่างกายบอกให้เรา แตะเบรก อืมแตะเบรกซะหน่อยเพราะฉะนั้นอ่ะมันจงใจให้เรารู้สึกเกิดความไม่อยากจะลุกไปออกกำลังกายอ่ะ เพราะเรามีความเครียดมากมากมากพอแล้วที่เราจะออกไปทำอะไรที่มันหักโหมแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายได้ก็คือออกไปเดินออกไปทำอะไรเบาๆออกไปอยู่ให้เจอลมฟ้าอากาศเจอธรรมชาติเพราะนั่นคือเจอแสงแดดเพราะมันนั่นเป็นสิ่งที่จะรักษาเราเป็นสิ่งที่ฮีลเราได้ดีที่สุดแล้วทางธรรมชาติ นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเป็นอยู่ใน คือถ้าเราต้องมีแล้วถ้าเรารู้ตัวว่าเราอยู่ในความเครียดอะไรเงี้ยนะคะเอ่อหรือว่าความกดดันหรืออะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะแล้วเราเอ่อ พยายามที่จะเกาะอยู่ความมีวินัยอยู่เนี้ยนะมันแทนที่แบบ เอ่อจะทำให้เรา ผอมหรือจะทำให้เราอะไรนะบางทีมันทำให้เรานอนไม่หลับมันทำให้เราพุงโตมันทำให้ร่างกายเกิดอาการ inflammation อ่ะมันคืออาการอักเสบอ่ะอาการบวมมาจาก เป็นแผลมันต้องอักเสบมันต้องบวมตัวมันต้อง มันต้องมันบวมอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะนะ พักแล้วก็ไม่ฟื้นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็น เอ่อจุดที่มันเราต้องเราต้องเป็นมุมมองของร่างกายอ่ะนะที่ทำให้เราจะต้อง ฟังร่างกายได้ได้ได้ให้เก่งมากขึ้นบางทีเราไปฟังเยอะแยะมากมายนะคะเราต้องตัดอันนู้นเราต้องตัดอันนี้เราต้องอะไรเงี้ยเราฟังทุกอย่างจนลืมฟังตัวเราเองอะนะคะว่าเอ่อ เราร่างกายของเราเนี่ยต้องการอะไรเราไม่ต้องไปเกาะว่าอุ้ยฉันต้องออกไปทำอย่างนั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้นฉันจะกลายเป็นคนไม่มีวินัย บางครั้งเนี่ยเราต้องฟังตัวเราเองว่าเราไหวหรือเปล่าฟังตัวเองยากนะเพราะว่าเราโดนสิ่งแวดล้อมเราจะไปพูดถึงสิ่งแวดล้อมที่แบบโอ๊ยฉุดลงไปทำให้เรากินอ้วนอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยบางครั้งสิ่งแวดล้อมที่มันมีวินัยที่มัน เอ่อเข้มเกินไปอ่ะนะคะมันทำให้เรา มันทำให้เราลืมฟังตัวเองไปอีกทางหนึ่งเหมือนกันน่ะนะคะเพราะฉะนั้นฟังตัวเองอ่ะแล้วเราจะรู้เองอ่ะว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับร่างกายเราตอนเนี้ยหรือว่าร่างกายของเราตอนเนี้ยมันควรจะ เข้าไปอยู่ในตารางที่มันเข้มขนาดนั้นหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นน่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องเราต้องฟังตัวเองอะว่าเอ๊ะทำไมเราเจ็บบ่อยทำไมเราป่วยบ่อยทำไมเราถึงเอ่อเป็นนู่นเป็นนี่อ่ะมันเราออกกำลังกายหรือเรากินดีเราควรจะมีพลังงานมากขึ้น และเราควรจะนอนดีนี่คือสัญสัญลักษณ์เบสิกง่ายๆเลยอะที่เราสามารถสังเกตได้โดยที่เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เอ่อพอเราร่างกายเรามีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราพักไม่พอเราเครียดนะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออพุงโตแบบ ทั้งๆที่แบบเอ๊ะก็ไม่ได้กินแป้งอะไรฉันก็ตัดแป้งอย่างที่เขาเขียนมาอะไรอย่างเงี้ย ฟังตัวเองกลับมากลับมาสู่สุขศึกษาพื้นฐานก่อน นะคะว่าเรากินโปรตีนพอไหมกินผักพอไหมเออเรากินเอ่อขนมมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเราออกกำลังกายเพียงพอหรือเปล่าเราออกไปเดินออกไปเจอแสงอาทิตย์อาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยที่โค้ชเปิด ที่บอกว่าให้ชวนมาเดินด้วยกันเนี่ยนะวันละเจ็ดพันหมื่นเก้าเนี่ยไม่ได้จะเอาอะไรนะแจกหนังสือด้วย คืออะไรรู้ไหมเพราะว่า พบว่าแต่ละวันเนี่ยบางทีนักกีฬาของโค้ชเองนะที่ train นะคะตอนนี้เปิดรับนักกีฬานะคะสำหรับ ใครที่มีเป้าหมายจะไปมาราธอนมาราธอนไป half marathon หรือว่าอยากจะวิ่ง เท็น เค อะไรเงี้ย train เดี่ยวเลยมาได้นะเอ่อมีสองสามที่อะนะคะเอ่อจะบอกว่า เอ่อ ทำนักกีฬาหลายคนของโค้ชเลยแหละนะคือหลังจากที่ session เอ่อออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยทั้งวันนั่งทั้งวันเลย เออเพราะฉะนั้นอ่ะพอลองให้จับเก้าจำนวนเก้าเนี่ย น้อยมากอ่ะนะแล้วมีความเครียดคนพวกนี้จะสังเกตว่าเออมีความเครียดถามว่า เออเคยถามวันนี้ไม่ได้เผานักเรียนนะถามว่าแบบ ไหนบอกมาที่สามสิ่งที่ที่ดีในชีวิตเนี่ยในในวันเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มีอะไรบ้าง เขาก็นั่งนึกไปนะแล้วก็แจกแจงมาว่าอ๋อเพราะว่าเขาทำ presentation อันนี้ได้ดีเขานู่นนี่คือทุกอย่างเป็นงานหมดเลยอะ นึกออกไหม สิ่งที่เราต้องการคือ วันนี้วันนี้ออกไปนั่งข้างนอกนะลมเย็นมากเลยหรือวันนั้นนะวันนี้นะยิ้มให้กับ receptionist เออไม่ได้เห็นเขามานานนานนะหน้าตาเขาใสขึ้นเยอะนั่นคือสิ่งดีๆที่เรามอบให้คนอื่นแล้วเรา เขาให้กลับมากับเราอะคือเราชมเนี่ยวันนี้ไปชมเขานะเออว่าหน้าใสเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำอะไรเนี่ยเขาชมกลับมาโอ้ดีใจจังเลยค่ะคุณหมอหรืออะไรเงี้ยคือแบบนึกออกไหมคือมันเป็นสิ่งที่เราสร้าง interaction กับคนได้รอบข้างแล้วนั่นก็กลายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอะความเป็นสิ่งดีๆในแต่ละวันเนี่ยนะถ้าเราสามารถที่จะกำหนดขึ้นมาได้อะคิดขึ้นมาได้สามอันที่เราแบบคิดได้คล่องมากเนี่ยคือว่าเราไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ละนะแต่ถ้าเกิดว่าให้ list มาสามอันแล้วแบบเป็นงานหมดเลยทั้งสามอันอะ เราต้องเดี๋ยวก่อนนะวันนี้มันต้องมีอะไรที่มันนอกเหนือจากงานบ้างสิหรือวันหรือบางคนเนี่ยพอพอชินแล้วจะเริ่มรู้ว่าอ๋อวันนี้เนี่ยโอ้โหวันนี้เดินเยอะมากเลยแล้วเดินแล้วรู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าตัวเองได้ทำอะไรหรืออะไรเงี้ยวันนี้กินดีวันนี้แบบโอ้โหคือมันนึกออกไหมคือเราต้องมีความเป็นเป็นมนุษย์มากขึ้นอะนะคะอันนี้นอกเรื่องไปนิดนึงนะทีนี้เนี่ย <laughs> กลับเข้าเรื่องมาหน่อยนะพูดถึงเรื่อง survival mode นะคะกลไกทาง ชีววิทยาใช่ไหมที่ทำให้น้ำหนักขึ้นใน survival mode เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยนะคือคอร์ติซอลมันสูงนะคะร่างกายมันก็กักเก็บไขมันน่ะนะคะร่างกายเรานะ จริงๆแล้วถ้าเราใช้ใช้มันให้เป็นเนี่ย มันหลอกง่ายตายจริงๆนะ คิดถึงภาพนะคะเวลาที่เราเครียดเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ตัวหรอกนะว่าเราเครียดนะนะส่วนใหญ่จะใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีกว่าเราจะรู้ว่าเรากำลังเครียดลึกๆอยู่นะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มอารมณ์เหวี่ยงคนรอบข้างเริ่มไม่กล้าไม่กล้าเตือนเราละว่าเราไม่กล้าเข้าหน้าอะไรเงี้ย เออนะเราต้องจัดการตัวเองละการออกไปเดินเนี่ยเป็นสิ่งที่คลายเครียดได้ดีที่สุดนะบอกเลยนะคะ คอร์ติซอล และเวลาที่เราจะคลายเครียดบางครั้งนะแค่เรานั่งเนี่ยแล้วเราเอามือทาบอกเนี่ยแล้วก็หายใจเข้าไปลึกๆเนี่ยนะออกลึกๆเข้าลึกๆเนี่ยนะแล้วนึกถึง นึกถึงเอ่อที่ที่เรามีความสุขอะ happy place ของเราเนี่ยแค่เนี้ยทำสักสองนาทีอะมันก็ทำให้เราคลายได้แล้ว แค่นี้เองนะเพราะฉะนั้นนะทุกคนต้องมีเบรกนะคะ เอ่อเวลาที่คอร์ติซอลสูงเนี่ยร่างกายมันไม่น้ำตาลดัชนีน้ำตาลในเอ้ยน้ำตาลในเลือดมันสูงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคอร์ติซอลสูงมัน มันความเครียดก็คือความเครียดอะนะร่างกายเราคอร์ติซอลสูงมันต้องการให้เราขยับใช่ไหมทำอะไรสักอย่าง take action อะนะคะเพราะฉะนั้นนะมันไม่มานั่งกักเก็บไขมันร่างกายเราก็จะกักเก็บไขมันนะไม่ไม่เอาไขมันออกมาใช้มาอะไรอย่างเงี้ยมา burn อะไรหรอกนะเพราะฉะนั้นนะมันก็ทำให้ลดการเผาผลาญพื้นฐานของเราไปนะคะ บี เอ็ม อาร์ มันก็จะเผาผลาญได้น้อยลงอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะ สะสมไขมันบริเวณลำตัวลำตัวเนี่ยไม่ใช่แค่พุงนะ ถ้าละเยอะมากขึ้นเนี่ยมันก็พอกไปหมดอวัยวะภายนงภายในลำตัวเรามีอะไรบ้างอะสิ่งทุกสิ่งที่มัน สำคัญทั้งนั้นเลยหัวจงหัวใจตับไตไส้พุง ไขมันพอกอะนะโดยที่เราแบบไม่เคยดื่มเหล้าเลยอย่างเงี้ยนะมีเยอะมากนะคะ กล้ามเนื้อก็สลายง่ายขึ้นถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเพราะว่าร่างกายเรากำลังเวลาที่คอร์ติซอลมันสูงตลอดเวลานะร่างกายเราก็ กำลังคิดว่าเราอยู่อยู่ในภาวะสงครามนะเออเราอยู่กำลังเผชิญความเสี่ยงอยู่นะมันต้องสำรองพลังงานนะเพราะฉะนั้นนะมันก็จะต่อต้านการลดน้ำหนักลดไขมันนะโดยอัตโนมัติ นะคะสองเลยอ่ะ สมองก็จะเพิ่มความอยาก อาหารที่มีพลังงานสูงนะคะฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มมันก็จะถูกรบกวนคือเกรลินเนี่ยมันก็ทำให้เราเอ่อเพิ่มขึ้นน่ะมันก็ทำให้เราหิวเร็วขึ้นน่ะนะเวลาที่เรานอนไม่ดีคิดง่ายๆเลยสังเกตง่ายที่สุดละคืออยากกินอะไรแย่ๆตลอดเวลาและเลปตินเนี่ยซึ่งจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราอิ่มเนี่ยมันก็จะ น้อยลงมันก็ทำให้เราอิ่มช้าลงกินกินไม่หยุดอ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เวลาเครียดอะกินกินได้เยอะมากอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราอยู่ใน survival mode อะสมองเราก็จะหันไปหาพวกอาหารอยากโหย ที่มันได้พลังงานไวๆอะนะคะพวกแป้งของหวานของทอดอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่เพราะว่าเราใจไม่แข็งหรือไม่มีวินัยนะแต่เราอยู่ในโหมดเนี้ย มันคือมันเป็นคำสั่งของระบบประสาทนะในโหมดป้องกันตัวที่ทำให้เราสะสมพลังงานอะไรที่มันไวๆเข้าไว้อะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเองว่าฉันเป็นคนไม่มีวินัยหรือเปล่าไปดูต้นตอว่าทำไมฉันถึงเครียดทำไมฉันอยู่ในภาวะที่ว่าเหวี่ยงไปหมดเลยอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอยู่ในอารมณ์ที่เราคิดว่าฟื้นพักฟื้นไม่พอนะคะ พวกนี้เวลามัน มันทำให้เราเอ่ออยู่ในเวลาที่เราเครียดหรืออยู่ใน survival mode เนี่ยร่างกายจะไม่ค่อยอยากจะใช้พลังงานหรอกมันมันอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเหมือน overtrain อะนะคะเอ่อเหนื่อยง่ายนะคะหมดแรงจูงใจออกกำลังกายแล้วแบบ crash อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบเจ็บง่ายอักเสบง่าย คนพวกนี้มันไม่ใช่เพราะว่า ขี้เกียจนะแต่ว่า อย่างที่บอกอะว่าเอ่อ overtrain เนี่ยคือการที่ร่างกายสั่งให้เราเบรกพลังงานเพื่อความอยู่รอดมันจะทำให้เรารู้สึกว่าฉันไม่อยากฉันไม่อยากจะออกออกไปออกกำลังกายอะไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจนะเพราะเรา เราเราใช้มันจนเข้มเกินไปอะนะคะเพราะฉะนั้นนะเราเราอยู่ในเราก็จะเข้าไปอยู่ในระบบของความ ความเครียดเนี่ย survival mode เนี่ยนะคะแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยสมองเราก็จะถูกคัด สั่งให้เราหยุดน่ะนะหมดแรงจูงใจเวลาที่เรามี energy ดีๆอ่ะกินดี energy ดีๆอ่ะมันคือคนละโหมดกันกับโหมด overtrain อ่ะถูกไหมนะคะเวลาที่เรา energy มีโหมีพลังงานแล้วก็อยากจะออกไปใช้พลังงานว่าไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย เพราะว่าเรานี่นั่นคือช่วงแบบเวลาตอนโอ้โหโดดขึ้นเตียงแล้วหลับสบายมากตื่นเช้าขึ้นมาโอ๊ยฉัน ไปออกไปนู่นทำนู่นทำนี่มันมีความสนุกในการใช้ชีวิตนะนะคะเพราะฉะนั้นนั่นเนี่ยสำคัญ นะนอนแย่ แน่นอนอยู่ใน survival mode อะนอนแย่แน่นอนเพราะฉะนั้นนะน้ำหนักมันก็เพิ่ม นะคะเพราะว่ามันก็ทำให้เราหลับตื้นอะนะคะแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนนะเวลาที่คอร์ติซอลมันแบบมันมันไม่ มันยังมีหึงหึงอยู่ในระบบเราอะนะคะพอไปถึงตีสามอะไรเงี้ย เป็นช่วงที่คอร์ติซอลจะเริ่มหลั่งออกมาแล้วเนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำให้เราตื่นขึ้นมาขยับ